สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ใส่ไม่ยั้งกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลบุกถล่มโจมตีและปลิดชีพแกนนำทางทหารของกลุ่มก่อการร้ายญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์พันธมิตรฮามาสดับสยองคาบ้าน และสื่อนอกเผยการเสียชีวิตของอิสมาอิล Haniyeh ผู้นำฮามาสในอิหร่านนั้นไม่ได้เกิดจากอิสราเอลยิงจรวดมาใส่แต่เกิดจากการลักลอบเข้าไปติดตั้งระเบิดในเกสต์เฮาส์ก่อนที่ Haniyeh จะเข้ามาพักจนทำให้มีการจุดชนวนระเบิดจนทำให้ Haniyeh เสียชีวิตคาเกสต์เฮาส์และเกิดเหตุระเบิดและไฟไหม้ปริศนาที่โรงงานขนาดใหญ่ของประเทศอิหร่านอีกแล้วในกรุงเตหะรานเมืองหลวงของอิหร่านเสียหายยับเยินและสภาพฉนวน Gaza ที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้เป็นฐานก่อการร้ายถูกกองทัพอิสราเอลทำลายเสียหายราบพนาศูนย์ เมื่อวันที่ 2 สิงหาคม 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสฮิซบอลเลาะห์อิหร่านและพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับโดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับยังคงกวาดล้างและทำลายล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสรวมถึงกลุ่มก่อการร้ายญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์ที่เป็นพันธมิตรฮามาสและกลุ่มก่อการร้ายอื่นๆด้วยนะครับที่เป็นศัตรูของกองทัพอิสราเอลกองกำลังของอิสราเอลก็จะบุกมาถล่มโจมตีดับคาบ้านแบบนี้ใส่ไม่ยั้งแบบนี้จะทำให้สมาชิกคนสำคัญของกลุ่มญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์ในคลิปเหตุการณ์นี้ดับสยองคาบ้านกันเลยทีเดียวนะครับที่กองทัพอิสราเอลรายงานไว้ว่าได้ส่งกองกำลังภาคพื้นดินบุกถล่มโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์พันธมิตรของฮามาสนะครับรวมถึงการโจมตีทางอากาศควบคู่กันไปด้วยนะครับและได้สังหารระดับผู้บัญชาการญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์อาวุโสคนหนึ่งเสียชีวิตจากการถล่มอย่างหนักของกองทัพอิสราเอลนะครับในฉนวน Gaza ตามที่กองทัพอิสราเอลกล่าวไว้นะครับที่กองทัพอิสราเอลนั้นปฏิบัติการในพื้นที่เมืองราฟาและทางเดินเนสซาริมอย่างต่อเนื่องนะครับโดยผู้บัญชาการญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์คนดังกล่าวที่ชื่อนายมูฮัมหมัดอันจาบาลีเป็นถึงรองหัวหน้าหน่วยผลิตอาวุธญิฮาดอิสลามได้รับผิดชอบด้านการเงินของหน่วยดังกล่าวนะครับตามที่กองทัพอิสราเอลระบุไว้และกองทัพอิสราเอลกล่าวเพิ่มเติมว่าอันจาบาลีได้รับความไว้วางใจให้ผลิตอาวุธขององค์กรในฉนวน Gaza ทางตอนเหนือและตอนใต้และแจกจ่ายเงินเดือนและเงินให้กับกลุ่มก่อการร้ายขององค์กรญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์และมีส่วนร่วมอย่างแข็งขันในความพยายามจะฟื้นฟูขีดความสามารถและโครงสร้างพื้นฐานในการผลิตจรวดขององค์กรญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์โดยกองทัพได้ดำเนินการหลายขั้นตอนเพื่อบรรเทาความเสียหายต่อพลเรือนในการโจมตีดังกล่าวนะครับรวมถึงการใช้การสอดแนมทางอากาศและอาวุธที่แม่นยำจนทำให้สามารถปลิดชีพผู้บัญชาการอาวุโสของญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์คนนี้ได้สำเร็จนะครับในขณะเดียวกันกองทัพอิสราเอลกล่าวว่า กองทหารอิสราเอลในกองพลที่ 162 ได้สังหารมือปืนทั้งฮามาสและญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์ประมาณ 30 คนนะครับในการสู้รบระยะประชิดโดยการเรียกการโจมตีทางอากาศควบคู่กันด้วยนะครับในเมืองราฟาทางตอนใต้ของฉนวน Gaza ในช่วงวันที่ผ่านมาและในทางเดินเนสซาลิมในฉนวน Gaza ตอนกลางกองพลที่ 252 ถูกส่งไปนะครับพี่น้องเพื่อกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและได้พบเห็นจุดรวมตัวของมือปืนกลุ่มหนึ่งครับที่โผล่ออกมาจากอุโมงค์และได้เรียกการโจมตีด้วยโดรนนะครับพี่น้องจนทำให้กลุ่มก่อการร้ายดับสยองคาอุโมงค์ไปตามที่กองทัพอิสราเอลระบุไว้และในพื้นที่เดียวกันท่ามกลางปฏิบัติการของกองพลหุ้มเกราะสำรองฮาเรลนะครับเฮลิคอปเตอร์โจมตีลำหนึ่งของกองทัพอิสราเอลได้โจมตีอาคารที่กลุ่มก่อการร้ายใช้เป็นคลังอาวุธในฉนวน Gaza ด้วยนะครับตามที่กองทัพอิสราเอลกล่าวไว้จนทำให้เสียหายยับเยินไปและเหตุการณ์ต่อมานะครับก็เป็นเหตุการณ์ควันหลงการเสียชีวิตของนายอิสมาอิล Haniyeh ที่ถูกสังหารที่ประเทศอิหร่านในกรุงเตหะรานคาเกตเฮาส์นะครับที่ก่อนหน้านี้หลายฝ่ายต่างออกมารายงานว่าถูกอิสราเอลยิงจรวดใส่เกสต์เฮาส์หรือที่พักของนายอิสมาอิล Haniyeh นะครับแต่มางานนี้ทางสำนักข่าวต่างประเทศนะครับสำนักข่าวนิวยอร์กไทม์ได้ออกมาเผยว่า Haniyeh นั้นที่ถูกสังหารเกิดจากการลักลอบเข้าไปติดตั้งระเบิดที่เกสต์เฮาส์ของ Haniyeh ก่อนที่ Haniyeh จะเข้ามาพักนะครับพี่น้องก่อนที่มีคนจุดชนวนระเบิดจนทำให้ Haniyeh ดับสยองคาที่พักไปในที่สุดนะครับตามที่สำนักข่าวทั้งนิวยอร์กไทม์และ Times of Israel รายงานไว้นะครับที่รายงานไว้ว่าอิสมาอิล Haniyeh ถูกสังหารโดยระเบิดที่ลักลอบนำเข้าเกสต์เฮาส์ในเตหะรานเมื่อหลายเดือนก่อนตามที่เจ้าหน้าที่สหรัฐประเมินนะครับซึ่งประเมินว่าอิสราเอลนั้นเป็นผู้รับผิดชอบในการติดตั้งระเบิดที่พักของ Haniyeh ในครั้งนี้โดยอิสมาอิล Haniyeh ผู้นำกลุ่มก่อการร้ายฮามาสถูกสังหารเมื่อสัปดาห์นี้ด้วยระเบิดควบคุมระยะใกล้ที่ซับซ้อนซึ่งลักลอบนำเข้ามาในเกสต์เฮาส์ในกรุงเตหะรานที่เขาเข้าพักแต่ไม่ใช่ขีปนาวุธอย่างที่มีรายงานกันอย่างกว้างขวางตามการรายงานของสำนักข่าวนิวยอร์กไทม์ครับโดยรายงานซึ่งอ้างจากข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ตะวันออกกลาง7รายรวมทั้งชาวอิหร่าน2รายและเจ้าหน้าที่สหรัฐ1รายระบุว่าอุปกรณ์ระเบิดได้ถูกลักลอบนำเข้าไปในอาคารของกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามในกรุงเตหะรานเมื่อประมาณ2เดือนที่แล้วซึ่งเจ้าหน้าที่อิหร่านซึ่งเป็นสมาชิกของ IRGC กล่าวว่าความแม่นยำของการโจมตีครั้งนี้ทำให้ชวนนึกถึงปืนกลควบคุมระยะไกลที่ทีมมอสซาดใช้เพื่อสังหารโมเซน ฟาซิซาเดนะครับนักวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์ระดับสูงของอิหร่านในปี 2020 ซึ่งยังไม่มีความเห็นอย่างเป็นทางการจากทางการอิสราเอลเกี่ยวกับการลอบสังหาร Haniyeh นะครับแม้ว่าจะมีการเชื่อมโยงกันอย่างกว้างขวางว่าเหตุการณ์นี้เกิดจากอิสราเอล และรายงานของ The Times นะครับอ้างอิงจากเจ้าที่ตะวันออกกลาง 5 คนที่กล่าวว่าเจ้าหน้าที่ข่าวกรองของอิสราเอลได้สรุปรายละเอียดการปฏิบัติการให้กับสหรัฐอเมริกาและรัฐบาลตะวันตกอื่นๆทราบทันทีหลังจากนั้นและนอกจากนี้ยังมีการระบุว่าเจ้าหน้าที่สหรัฐหลายรายที่ไม่ขอเปิดเผยชื่อได้ประเมินว่าอิสราเอลมีความรับผิดชอบต่อการลอบสังหารในครั้งนี้โดย Haniyeh นะครับเดินทางมาถึงเตหะรานเมื่อวันอังคารเพื่อเข้าร่วมพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งของนายมาซูด เปเซสเคียนนะครับประธานาธิบดีคนใหม่ของอิหร่านเจ้าหน้าที่อ้างอิงโดยไทม์ไลน์กล่าวว่าระเบิดที่สังหาร Haniyeh และบริการของเขาถูกจุดชนวนจากระยะไกล โดยระบุว่าเกสต์เฮาส์แห่งนี้ใช้สำหรับการพักผ่อนและประชุมลับและที่พักสำหรับแขกคนสำคัญอย่าง Haniyeh นะครับโดยเจ้าหน้าที่ถูกอ้างโดยหนังสือพิมพ์เดอะไทม์นะครับพี่น้องระบุว่าแม้ว่าการระเบิดจะทำให้หน้าต่างแตกและผนังบางส่วนของอาคารถล่มแต่ตัวอาคารได้รับความเสียหายเพียงเล็กน้อยซึ่งบ่งชี้ว่าไม่น่าจะเกิดจากการโจมตีด้วยขีปนาวุธตามที่สำนักข่าวต่างประเทศรายงานไว้นะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับยังเป็นเหตุการณ์ที่เป็นความปั่นป่วนในประเทศอิหร่านนะครับเมื่อได้เกิดเหตุการณ์ระเบิดปริศนาที่โรงงานแห่งหนึ่งในประเทศอิหร่านในเขตเตหะรานเมืองหลวงของอิหร่านนะครับโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของอิหร่านรายงานผู้เสียชีวิตถึง3รายแล้วครับและบาดเจ็บถึง28รายโดยกระทรวงสาธารณสุขของอิหร่านรายงานจำนวนผู้เสียชีวิตน้อยอาจเป็นเพราะขาดทางเลือกนะครับแต่ปฏิเสธที่จะให้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเหตุการณ์หรือสาเหตุของเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับแต่งานนี้ก็ทำให้รู้สึกว่าอิหร่านนั้นมีความปั่นป่วนอยู่เหมือนกันนะครับตั้งแต่อิสมาอิล Haniyeh ถูกสังหารเสียชีวิตและยังมีเหตุการณ์ระเบิดที่โรงงานขนาดใหญ่จะทำให้ชาวอิหร่านนั้นเสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมากอีกนะครับรายการสุดท้ายนะครับเป็นภาพความเสียหายของฉนวน Gaza นะครับที่ถูกกองทัพอิสราเอลถล่มโจมตีหลังจากที่ฉนวน Gaza เหล่านี้ถูกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้เป็นฐานก่อการร้ายนะครับพี่น้องสุดท้ายอิสราเอลไม่มีทางเลือกจึงได้ระดมอาวุธหนักที่มีนะครับถล่มโจมตีใส่ฉนวน Gaza ที่เป็นตึกฐานก่อการร้ายของฮามาสเหล่านี้จะทำให้เสียหายยับเยินราบพนาศูนย์ตามภาพวิดีโอที่เห็นมาในที่สุดนะครับจากตึกที่สวยแข็งแข็งนะครับกลายเป็นเศษอิฐเศษปูนดีๆนี่เองนะครับสาเหตุที่ถูกทำแบบนี้เพราะฮามาสไปบุกเข่นฆ่าประชาชนชาวอิสราเอลในประเทศอิสราเอลก่อนนะครับรวมถึงประชาต่างชาติและชาวไทยด้วยสุดท้ายมาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวแบบนี้ก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ